ไอ้ค่าย รู้ป่าววันนี้เป็นวันอะไร
วัน เป็นวันครบรอบปะเฮ้ยไม่ใช่ หรือว่า วันนี้เป็นวันที่เราจูบกันครั้งแรกปะ เฮ้ยไม่ เป็นวันที่เราย้ายมาที่นี่ด้วยกันครั้งแรกวะ เฮ้ย อันนั้นก็เพิ่งผ่านมานี่หว่า
วันนี้ เป็นวัน Third Day ไง เมื่อก่อนนะ มันเป็นวันที่กูรอคอยที่สุด เพราะว่ากูอ่ะจะได้ถ่าย movie ซีเวอร์กับมึงไง
เติร์ด ตั้งแต่เราเรียนจบกันมาเนี่ย เราก็ไม่ได้ถ่ายรีวิวหนังกันเลยเนาะ งั้น คืนนี้เรามานั่งถ่ายกันไหม เอาแบบไลฟ์สดเลยนะ
เพียงแค่ตั้งกล้อง ความทรงจำเก่าๆก็หวนกลับมา ภาพในวันนั้นที่ผมได้แต่ชวนมันมานั่งหน้ามึนไกลๆในคลิป ใครจะนึกว่ามันจะมาไกลถึงวันนี้ วันที่มันมานั่งหน้าสลอนอยู่ข้างๆ ช่วยกันรีวิวหนังไปด้วยกัน ตลอดไป จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง The Girl That Never Stop Laughing นะครับ หรือผู้หญิงฮาดั้นภาค 2 นะครับ ใครที่เป็นคอหนัง comedy เนี่ย รับรองว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยครับ
ถูกต้องครับ แล้วถ้าอยากให้เรารีวิวหนังเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไปนะครับ หรือว่าอยากให้เราทำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผม เช็คคอมเมนต์ก่อนว่าตอนนี้ใครเข้ามาคอมเมนต์เราบ้าง เฮ้ยเติร์ด สาวๆเม้นต์มากันเต็มเลยว่ะ บอกว่าให้กูจูบมึง เอาไง จูบเลยปะ
ไม่เอาอะ งั้น เราสองคนขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบายดิ บ๊ายบาย
จะไม่จูบจริงๆเหรอ
ปิดกล้องก่อน
ตอนนี้ปิดกล้องละ ไม่มีใครเห็นเราแล้ว จูบเลยไหม
ไม่อะเดี๋ยวไปอาบน้ำ เหนียวตัว
ไม่ให้ไป กูจะไม่ให้มึงไปไหนทั้งนั้น จนกว่ากูจะได้จูบมึงก่อน
ทำไมคอมเมนต์ยังเด้งอยู่เลยอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้ปิดกล้องอ่ะ
เออว่า สงสัยกู กดผิดปุ่มอ่ะ
อย่างนี้คนก็เห็นเราจูบกันหมดเลยอะดิโอ้โห มึงรีบปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวนี้กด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 โอ้โห กูจะไม่ให้มึงจูบอีกแล้ว
คิดเหรอว่ามึงจะรอดอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเห็นเราแล้วอ่ะ มึงไม่รอดแน่มานี่เติร์ด มานี่ มึงไม่รอดแน่เติร์ดนี่